ก่อนที่จะเปิดพินัยกรรม คุณหญิงจะมีอะไร กล่าวให้ทุกคนฟังก่อนไหมครับ
ขอให้รวยขอให้รวยให้ถูกหวยได้เป็นเศรษฐี ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีและขอให้รวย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 ให้ถูกหวยได้เป็นเศรษฐี ให้โชคดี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 
แม่แม่ คุณหญิงผมร่วง
พิษพิษ
อายเขา
พิษอยู่นี่
แม่อายเขา
เออ คุณหญิงครับ
ให้เกียรติวงศ์ตระกูลเราด้วยคุณแม่
คุณหญิงโอเคใช่ไหมครับ นาฬิกาสวยนะฮะ
ฟังนะ มึงเป็นแม่คนได้ยังไงอะ